Nonameให้เสียงภาษาไทย
มิอุระซัง
อันโดคุง นายคงคิดว่าฉันแปลกที่ฉันคลั่ง BL อะ
ถึงจะเป็นสาววายก็เถอะ ยังไงมิอุระซังก็คือมิอุระซังอยู่ดี
เอาเลยเอาเลย
นายมีผู้หญิงด้วยเหรอจุน
เอ๊ะ
เธอคงอยากจะเก็บนายไว้คนเดียว แบบนั้นฉันหึงแน่
ฉันว่าฉันคงชอบอันโดคุง
คุณไม่เคยคิด อยากจะแต่งงาน หรือว่ามีลูกบ้างเลยงั้นเหรอ มิอุระซัง ผมน่ะนะ ผมน่ะทรมานมาตลอดชีวิตเลยนะ ต้องแกล้งทำเป็นรักผู้หญิง พยายามทำตัวให้เหมือนเพื่อนผู้ชายคนอื่น
เธอเห็นเขาเหมือนเป็นพระเอกในการ์ตูน
ฉันไม่สนเรื่องนั้นหรอกนะ ยังไงจุนคุงก็คือจุนคุงนั่นแหละ
มิอุระซัง ขอยืม BL อ่านหน่อยสิ ผมก็อยากเข้าใจมิอุระซังเหมือนกัน
ฉันน่ะชอบการ์ตูน BL สุดๆไปเลย
ไม่ได้นะครับให้เธอพูดออกไป
ขอบคุณนะ ผมเองก็รักมิอุระซัง ฉันวายกับนายเกย์ 19 พฤษภาคมนี้
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Nonameให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้